วันที่ 29 กันยายน 2566 นายชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษา เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เปิดเผยว่า เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน เตรียมเปิดให้บริการถนนคนเดิน ประจำปี 2566 ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นี้ หลังจากเสร็จสิ้นการจัดงานประเพณีปอยเหลิน 11 และจะเปิดบริการไปถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 สำหรับถนนคนเดินเมืองแม่ฮ่องสอน ตั้งอยู่ฝั่งริมวัดจองกลาง วัดจองคำ ซึ่งเป็นถนนคนเดินสายเล็กๆ แบ่งเป็น2โซนหลักด้วยกัน คือโซนขายอาหารบริเวณริมหนองจองคำ และโซนขายสินค้าทั่วไป สินค้าที่ระลึก เป็นถนนที่เปิดให้นักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวกัน ตั้งแต่ประมาณ 5-6 โมงเย็น ถึงประมาณ 22 นาฬิกา ในช่วงฤดูหนาว ถนนคนเดินนี้จะเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุด จุดเด่นของถนนคนเดินเมืองแม่ฮ่องสอน คือจะมีพี่น้องชาติพันธุ์มาขายสินค้าพื้นบ้านของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งอาหารและของที่ระลึกต่างๆ ซึ่งราคาของที่นี่ราคาไม่แพงมาก สามารถนั่งทานอาหารพร้อมกับชมวิวของวัดจองกลางวัดจองคำที่ประดับประดาด้วยไฟสวยงาม สะท้อนกับผิวน้ำในยามค่ำคืน
ก็ปีนี้อยากจะแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดกิจกรรมถนนคนเดินของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งเราได้ ลงทะเบียนให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนนะครับระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เป็นรายเก่านะครับ ส่วนรายใหม่ก็จะเป็น 11 ถึง 15 ที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีคนที่มาสนใจมาลงทะเบียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ปีนี้นะครับ ซึ่งปีนี้นั้นเรากำหนดว่าเราจะจัดกิจกรรมถนนคนเดินเนี่ยบริเวณรอบหนองจองคำนะตั้งแต่โซนไปรษณีย์เข้าไปจนถึงหน้าวัดจองกลางเนี่ยนะครับ ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 หลายคนว่าทำไมเราเปิดช้ากว่าทุกปี เพราะว่าปีนี้นั้นงานปอยเหลินจะเสร็จสิ้นวันที่ 29 ตุลา นะครับ แล้วในช่วงของงานปอยเหลินนั้นก็จะมีตลาดย้อนยุค ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเหล่านี้เขาก็จะไปขายกิจกรรมตรงนั้นก่อนนะครับ แล้วหลังจากทุกปีก็คือหลังจากมีงานปอยเหลินเสร็จเราถึงจะเริ่มเปิดกิจกรรมถนนคนเดิน ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการเปิดเทศกาลท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนนะครับ เปิดเทศกาลท่องเที่ยวของแม่ฮ่องสอนนั้นเขาอาจจะเปิด 1 ตุลาซึ่งทางนี้ ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนจะเป็นผู้ดำเนินการนะครับ แล้วเราจะมีการประชุมพ่อค้าแม่ค้าในวันที่ 7 นะครับ ในวันที่ 7 ตุลาคมเนี่ยภาคเช้า 10 โมง เราจะประชุมอาหารคนที่ขายอาหารทั้งหมดนะครับ และบ่ายโมงประชุมคนที่ขายของที่ระลึกทั้งหมด ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล 3 หรือที่กาดติดนะครับ เทศบาล 3 อยู่ที่ตลาดนัดวันอาทิตย์เนี่ยซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับ เราก็จะประชุมแล้ว ทำความเข้าใจมาตกลงกันอะไรกันนะครับ แก้ว มี 2 กิจกรรมด้วยกัน 1 ถนนคนเดินแล้ว 25 26 27 ก็จะมีตลาดย้อนยุคที่ถนนสิงห์บำรุงในช่วงของงานประเพณีปอยเหลิน 11 นะครับ
ทั้งนี้ นายชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้แจ้งเตรียมประชุมผู้ประกอบการในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 จำหน่ายอาหาร เวลา 10 นาฬิกา จำหน่ายสินค้าของที่ระลึก เวลา 13 นาฬิกา ณ ห้องประชุม โรงเรียนเทศบาล 3
ในช่วงที่ปีนี้นะครับที่ผมได้แจ้งว่าเราจะเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นวันเปิดถนนคนเดินวันแรกนะครับแล้วกิจกรรมเราจะยาวไปจนถึงวันที่ 31 มีนา 2566 นะครับรวมเวลาเป็นเวลาประมาณ 5 เดือนด้วยกันที่เราจะจัดกิจกรรมนะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องขอความร่วมมือทั้งพ่อค้าแม่ค้าและก็พวกเราชาวแม่ฮ่องสอนก็คือเราจะจัดกิจกรรมและขายของขายสินค้าในราคาที่เป็นมิตรภาพกับนักท่องเที่ยวนะครับก็คือเราจะขายสินค้าที่มีคุณภาพนะครับและก็ที่สำคัญก็คือในราคาที่ปกติไม่มีการชาร์จนักท่องเที่ยวซึ่งทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนั้นเราไม่ได้จัดเก็บค่าที่ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราให้พ่อค้าแม่ค้าขายฟรีแต่สิ่งที่เราขอก็คือ 1 การรักษาความสะอาดการจำหน่ายสินค้าในราคาที่เป็นมิตรภาพนะครับผม